ต่อไปเราก็จะมา test ด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทองคำ3 ฟุตนะครับ กับเครื่องพ่นยาสะพายหลัง ตัวเดิม นะครับ วิธีใช้ก็ขันเข้าสายพ่นยาได้ปกติ ทุกรุ่นนะครับ สายพ่นยา ต่อไปมาดูระยะความไกลของด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทองคำ3 ฟุตนะครับว่าได้ไกลแค่ไหน สุดเลยนะครับ 11 เมตร นี่เปียกถึงเส้นนี้เลยนะครับ 11 เมตรนะครับ แล้วก็จะ test ด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทองคำหัวเจ็ตรุ่นใหม่นะครับ ว่าพ่นสูงเป็นละอองแค่ไหนนะครับ โดยเครื่องพ่นยา 2 จังหวะ ตัวใหญ่นะครับ จะ test ด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีทองคำ3 ฟุตหัวเจ็ตนะครับ หมุนเข้าเกลียวได้เลย เอาครับ ลองพ่นนะครับ โอเค มาดูระยะความไกลกันนะครับ 3 ฟุตได้อยู่ 17 เมตรนะครับ สำหรับปั๊มใหญ่ ต่อไป test พ่นสูง ด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทองคำ3 ฟุต หัวเจ็ตนะครับ ไขเกลียวได้ปกติ ปรับละอองหน่อยครับ ฟูได้นะครับ เทอร์โบอิตาลีสีทองคำ3 ฟุต หัวเจ็ตรุ่นใหม่นะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ Line ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น